วันนี้ผมมีปริศนามาให้พวกคุณไขนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมและลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการเตือนเรื่องคลิปใหม่ๆนะครับ คือผมจะ100,000 sub แล้วช่วยกันกดนะครับปริศนานี้ก็คือเมือง Oregon ปี 2002 นะครับผมก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเผาอยู่นะครับคำเตือนนะครับ abuse การทำร้ายนะครับผมแล้วก็ forest of destiny นะครับป่าแห่งโชคชะตานะครับก็เลยถนนมานะครับ มีป่านะครับ ข้างในป่าเนี่ยมีโชคชะตาอยู่ แล้วก็downtown Oregon นะครับผมในเมืองย่าน Oregon ย่านใช่ไหมใช่ไหมวะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วถนนที่เนี่ยมันจะมีคนเยอะแยะนะครับผมแล้วตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับ ก็เกือบจะไม่มีคนแล้ว ก็คำเตือนนะครับ มีการ hit and run ก็คือปล้น น่าจะใช่ใช่ไหม หรือว่าเป็นชนแล้วหนีผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เราเริ่มที่ Oregon 2002 กันเลยนะครับ ที่นี่คือ Oregon ปี 2002 ใช่ไหมโอ้ไม่มีเสียงเลยนี่ ผมสำรวจบ้านก่อนละกัน โอ้มีคนนอนอยู่ข้างในเขาโอเคไหมนะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวผมสำรวจก่อน มีรูปคนนี้นะครับ กับคนนี้น่าจะเป็นแฟนกันใช่ไหมภรรยาสามีภรรยา มีตั้งแต่ตอนยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะครับ อันนี้คือตอนขึ้นมหาลัยเรียนจบแล้ว อันนี้คือแก่แล้วมีหนวดใช่ไหมอันนี้ก็เริ่มมีหนวด อันนี้คือไว้ทรงหนวด เดี๋ยวผมปิดบ้านก่อน อ๋อโอเค มันเปลี่ยนอัตโนมัติไม่เป็นไร อันนี้น่าจะเป็นรูปบ้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปเขาแล้วก็รูปแฟนใช่ปะเพราะว่ามันคล้ายกันอะเออ ผมว่าใช่ มีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้ กดไม่ได้นะครับ สำรวจไม่ได้เลย ไม่มีใช่ไหม แล้วที่นี่มีห้องน้ำไหมเนี่ยอ้านี่ห้องน้ำ กดกระจกไม่ได้อะไรไม่ได้ คือผมเห็นที่ล้างจานล้างหน้าน่ะ ผมก็เลยถามว่ามีห้องน้ำไหม ตรงนี้มีอะไร อ๋อ ห้อง baby เหรอแสดงว่าเขามี baby เขาน่าจะกำลังมีลูกใช่ไหม อาจจะมีลูกแล้วไหมแล้วลูกไปไหนอ๋อผมไปกดเล่นเปิดได้ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านลง detail ตรงนี้ นี่คืออะไร ห้องข้างบนล็อกนะครับ เหมือนจะเป็นห้องใต้หลังคาล็อกอยู่นะครับผม ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค มีค้อนด้วยเหรอ กับที่ตอกนะครับ มันไม่เหมือนไขควงอะแต่ว่าน่าจะเป็นไขควง หัวรีบ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอะหัวจีบหรือหัวรีบ หัวจีบน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมปะเป็นรูปบวก ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมว่ามีสามคนเนี่ยหนึ่งสองสามโอ้ย กดพอดีเลย ทีวีกดได้ไหมกดไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไร ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย จะตี 2แล้วนะครับ อีกประมาณ10 นาทีตี 2นะครับ โอเค เข้ามาดูบ้านคนนี้เขาน่าจะนอนเฉยๆไม่น่าจะมีอะไร โอ้ตะเคียนอะไรเต็มเลย Still there ใช่ไหม ยังอยู่ที่นั่น still here ยังอยู่ที่นี่ หลับนะครับ ไม่มีอะไร ตอนนี้คืออะไรอะ ลูจิตี้ อ๋อเป็น คนนี้เป็นหมอเหรอหรือยังไงเดี๋ยวผมไปเอากุญแจก่อนแล้วกันผมไม่รู้ว่าต้องใช้ทำอะไรไอ้ตรงนี้มีวิทยุด้วยเหรอผมเพิ่งเห็นได้แล้วว่ามันมี อ๋อเชิญดรโจเซฟกาเรลนะครับผมคุณถูกเชิญเข้ามาที่บริษัท AURE Foundation โอเครอที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็รอเอ้ย โอ้โหลูกเขากับแฟนเหมือนจะรักเขารักแฟนหรือลูกวะ ทำไมมันดูเด็กจังวะคือแฟนเขา ผมจะพูดว่าแฟนมีหนวดมันก็ไม่ใช่ปะ โอเคเขาถูกเชิญเข้าไปนะครับ AURE ก็คือ American Unconscious Reality Exploration Foundation เหมือนเป็นเกี่ยวกับ การ VR ทำนองเนี่ย Reality Exploration Unconscious ก็เหมือนแบบหลับแล้วแบบเข้าฝันอะไรเงี้ยปะ feel แบบ Inception ไหม ถ้าผมต้องทำอะไรอะ ไหนดูที่หลังบ้านมีอะไรไหม น้ำมันเหรอ ลูจิตี้เอานี่ไปมันจะช่วยนายได้นะ It will help you out อ้าว ตายแล้วเอาเฮ้ยผมเป็นคนเผาเหรอ ผมเป็นคนทำร้ายเฉยเลยผมเป็นคนเผาอะ โอ้ไม่ผมไปทำลายเขาเฉยเลยแล้วนี่คืออะไรตำรวจหรือคนหรืออะไร น่าจะเป็นตำรวจใช่ไหม เออน่าจะเป็นตำรวจ ในบ้านมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนรูปยังปกติ มีอันนี้ไม่ อันนี้เลยมา5นาทีเองคือ5นาทีต่อจากนี้คือไฟไหม้ใช่ไหมเก็บ detail ดีจัง เอ้ยตรงนี้เข้าเอาเข้าได้ นี่ยังเปิดได้อยู่ไหมเปิดได้ โอเคเรากุญแจมาแล้วกุญแจก็หายไปแล้วนะครับ อ๋อตรงนี้มันตกลงมาเหรอเนี่ย ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้นะครับ ห้องนี้มีอะไร ไม่มี ผมว่าจริงๆเขาอาจจะใส่เด็กไว้แต่ว่าน่าจะโดน แบนก็เลยเอาออกไหม ผมเดานะโอ้ห้องน้ำนี่เป็นการอาบน้ำอุ่นที่อุ่นที่สุดในชีวิตผมเลย <laughs> หาเรื่องจริงๆเลยหาเรื่องชิบหายเลย Still here นะครับ ลูจิตี้อ๋อ ลูจิตี้เอานี่ไปมันจะช่วยเธอได้เดี๋ยวแล้วบอกว่าลูจิตี้เป็นคนเผาแต่ว่าผมมาทำแทนเหรอ หน้าที่แทนเขาเหรอ แล้วถ้าผมไปหลังบ้านล่ะจะเกิดอะไรขึ้นไหม เป็นเผาหลังบ้านใช่ไหม อันนี้อะไรกล่องไฟเหรอ กดไม่ได้อ๋อกุญแจอยู่นี่อย่าบอกนะผมต้องเล่นใหม่แต่ว่ามาเปิดตรงนี้แทนใช่ไหม นี่คืออะไรอะ เหมือนห้องใต้ดินเหรอผมก็มีกุญแจเลยกุญแจต้องเอามาไขตรงนี้ไม่รู้เหมือนกัน เออผมไปไม่ได้อะเข้าไปไม่ได้เลย น่าจะต้องรันใหม่ไหมผมว่าอาจจะต้องรันใหม่ตั้งแต่แรกผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ความเร็วห้ามเกิน8เอ้ย65 8บ้าอะไรเมื่อกี้เลข6นะครับห้ามเกิน65อาจจะเป็น65ไมล์ไหม ตรงนี้มันเข้าไม่ได้จริงๆเหรอ เข้าไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมผมนอยอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะ เอาใหม่งั้นผมออกเข้าใหม่แล้วกัน มาผมกลับมาแล้วคุณผู้ชมรอบนี้ผมจะลองเอา กุญแจไปไขห้องใต้ดินอยู่ทางขวา คือกุญแจมันไม่หายด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าพอออกมาจากบ้านปุ๊บกุญแจมันหาย คือไฟไหม้ปุ๊บกุญแจหายเลยผมไม่รู้ว่าทำไมคนนี้ต้องโดนเผา ไขได้ไหมห้องใต้ดิน กดคลิกไม่ขึ้นเลยอ้าว Tunnel Oregon ปี 2002 Tunnel เอ๊ะโอ้โหผมยังเกลียดเลยอะไรแบบนี้มันดูลายตานะคุณผู้ชมเดินดอกแดกดอกแดกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราตัดไปตอนเดินถึงก็ได้ผมว่าน่าจะเดินอีกไกลไหม หรือว่าไม่ต้องตัดดีไม่รู้อะตัดดีวะ ต้องมาตรงนี้ แล้วยังไง ไปไม่ได้เป็นทางตัน มันไม่ให้ไป โอเคเราไปไม่ได้จริง งั้น เราควรทำยังไงอะ หรือกุญแจมันจริงมันเอาไว้ไขข้างหลังวะอาจจะไม่ได้ไขห้องใต้ดินไหมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมเขาถึงมีห้องใต้ดินไว้ที่ใต้บ้านข้างล่างบ้าน คือ ทำไมอะขุดมาทำไมอะขุดไปที่ไหนอะแล้วประตูมันไม่เหมือนประตูที่อยู่ห้องใต้ดินเนี่ยคุณเข้าใจปะมันเหมือนประตูที่แบบอยู่ที่อื่นอะแล้วตรงนี้คืออะไรอ๋อทางขึ้นเหรอผมขึ้นได้ไหมเนี่ย กลับขึ้นไปไม่ได้โอเคเอาเข้าใหม่ มาแล้วมาแล้วเราเดินไปเอาประตูเอ้ยอย่าลืมเอากุญแจก่อนเลย นี่เลยเอ้ยมาหยิบไม่ขึ้นอ๋อได้ละ อาจจะไขข้างหลังไหม หรือไม่ใช่วะ ผมไม่กล้าหยิบอะหยิบปุ๊บมันเหมือน trigger เลยอะ นี่ปะเปิดเอาเปิดได้เลยนี่มันก็ไม่ต้องใช้กุญแจนี่หว่าหรือมันต้องมีกุญแจ อ้าวผมกำลังเดินมาหยิบเลย embrace ยอมรับ อ๋อมีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอะเขาเลิกกันเหรอหรือว่าอะไรอะ ทำไมรูปมันแตก แล้วนี่ใครอะใส่แว่นด้วย มีถังน้ำมัน หรือเขาเป็นคนเผาอ๋ออันนี้คือเจ้าของเกมนี่แต่อันนี้น่าจะใครไม่รู้ เดี๋ยวเอาใหม่สิ อ่านได้ไหม อ่านยังไงดี ฉันอยากให้เธอเผาที่นั่น โอเค ฉันอยากให้เธอเผาที่นั่นเขาอะไรอะ มันอ่านยากจังเว้ยเฮ้ย เขา ไม่เหมือนเดิมเหรอ He is not อะไรวะ ผมอ่านไม่ออก มันดอกไม้มันบังน่ะ มันอ่านยากอะ He not himself เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง มาตั้งนานแล้วอ๋อ he อะไร เขาไม่เป็นตัวของตัวเองมาตั้งนานแล้วนะครับอ๋อนี่ไง โอเค he isn't been he มันอ่านยากอะดอกไม้มันบังอะผมแปลคำไม่ออกนะครับ โอเคเขาอยากให้เราเผาที่นั่นครับ ให้ราบเป็นหน้ากองเลยนะครับ เขาเหมือนไม่ใช่ตัวของเขาเองแต่ว่าเขาก็ยังเขียนบนกระดาษว่า I'm still here ก็คือฉันยังอยู่ที่นี่ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมไม่เข้าใจอาจต้องเล่นเกมอื่นของเขานะครับ โอเค ฉันจะจัดการเรื่องนี้เองนะครับ โอเค งั้นเราไปเล่น map อื่นของคนนี้กันดีกว่าเผื่อเราได้รู้อะไรเพิ่มเติม โจเซฟ กาเรล คุณหมอเหรอ คุณหมอเสียไปนานแล้วเหรอ เอมิลี่ กาเรล หรือว่าทั้งคู่เขาเสียไปนานแล้วอะผมไม่รู้อะหรืออันนี้คือเหตุการณ์หลังจากนั้นที่เกิดขึ้น ผมต้องไปไหน ตัน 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 ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เลย โอ้ my god มีที่ไหนไปได้อีกไหมเนี่ย อ๋อ ทางนี้ทางแยกไง ผมเพิ่งเห็น เดินมาทางนี้ฟื้บแล้วอ้าวมีบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ ทำไมเขาซ่อนไม่เนียนจังเลย เดี๋ยวเราแอบอ้อมนะครับ เผื่อเจอเนื้อเรื่องลับ หรืออะไรแปลกๆ เกมพวกเนี้ยมันต้องเดินอ้อมเดินวนนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรำคาญผมนะว่าทำไมผมไม่เดินเข้าไปในบ้านเลยอะไรเงี้ย คือมันจะมีพวกเกมแนวนี้แหละที่ผมเคยเล่นในช่อง ถ้าคุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มเล่นอ่ะนี่ไง อ๋อลูดิตี้กาเรลขุดออกมาเหรอ อ๋อ นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมเชื่อผมยังว่าแบบมันมี ถ้าเราไม่เดินอ้อมคือ อ๋อ นี่ไงอ่ะหรือเขาขุดตัวเองออกมาเหรอหรือยังไง กาเรลเหรอ นามสกุลเดียวกันเลยเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวผมแคปไว้แล้วไปอ่านนะครับ เวลาก่อนตี 2แป๊บเดียวเอง อันนี้โดนรถเหยียบเลยนะครับ คือเสียชีวิตไปแล้ว อันนี้ก็เป็นคุณหมอ มีถังน้ำมันอยู่นี่ อันนี้คือน่าจะเป็นก่อนเกิดเรื่องไหม เพราะว่าเรื่องมันเกิดตอนเกือบตี 2เลยนี่ อันนี้คือเที่ยงคืนใช่ไหม อันนี้น่าจะขุดตัวเองออกมาก่อน มั้ง ผมไม่ชัวร์ว่ะ เดี๋ยวขอไปอ่านจดหมายก่อน ฉันได้ยินมาว่ามันจบแล้ว โอเค มันไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว ถึงเวลาที่ต้อง move น่าจะ move on ใช่ไหม โอเค มันนานเหลือเกิน นานมากๆนะครับ ฉันไม่สามารถที่จะพาพวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันได้ โอเค อันนี้คือเขาเหมือนจะเป็นฆาตกรนะครับ เป็นเกี่ยวกับคุณหมอนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับคุณหมอ คุณหมอน่าจะเป็นฆาตกรใช่ไหม เหมือนว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ ฆ่าคนนี้ปะ ผมเดานะ เพราะคนนี้เป็นผี ส่วนคนนั้นก็คือมีรอยรถชนใช่ไหม หรือว่าคุณหมอเขาโดนฆ่าวะ เดี๋ยวผมกลับไปเช็คจดหมายใหม่ก่อน อ่ะ ไหนลองใหม่สิ เมื่อคืนนะครับมีรายงานว่าโจเซฟคาเรลhas been น่าจะถูกฆ่านะครับอ๋อ ที่บ้านโดยการไฟไหม้ อันนี้น่าจะเหตุการณ์ต่อจากอันที่แล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็ตำรวจกำลังสืบสวนนะครับว่าใครเป็นคนทำอ๋อแสดงว่าที่อยู่หน้าบ้านเป็นตำรวจนะครับผม โอเค แล้วก็หลังจากการสืบสวนนะครับผมได้เริ่มขึ้นที่บริเวณ ที่ดินของเขานะครับผม เป็นพื้นที่ส่วนตัว nothing important ไม่มีฟ้าไม่เจออะไรที่น่าสนใจเลยนะครับ พูดยังไงดีอะผมอ่านยากเลยสิ คือบ้านรอบๆก็โดนตรวจสอบเหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วก็มีผู้เสียชีวิตคนเดียวก็คือคุณหมอนะครับ ดรโจเซฟกาเรล โจเซฟกาเรลเนี่ยก็ เป็นหมอ ในเมือง Oregon นะครับผมในพื้นที่ Oregon เขาจะต้องเป็นที่คิดถึงจาก เพื่อนของเขาแน่ แล้วก็เพื่อนทีมงานแล้วก็หลายๆคนที่คิดถึงเขา โอเค ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยพยายามที่จะ Some of our experts attempt to gain access to restricted area to gain further knowledge for story however we were unfortunately denied. คืออันนี้เหมือนเป็น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนพยายามที่จะเข้าไปดูที่นั่นนะครับ เข้าไปตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็โดนปฏิเสธโดยทางตำรวจ ก็คือตำรวจปฏิเสธใช่ไหม เฮ้ย ผมเห็นอะไร แสงอะไร อ๋อแสงไฟ ตกใจหมด เอ๊ะตรงนี้ไปได้เหรอ อ๋อก็ถนนปะ ก็แค่ถนนไหม แล้วคือยังไงอะคือเสียกันหมดใช่ไหม แต่ว่า ลูจิตี้ก็คือขึ้นมา In loving memory ใน โอเค ในความทรงจำนะครับ Rest in peace ของไอ้คนคือ Rest in peace ของคนนี้คือ Rest in peace แต่ว่า In loving memory ในความทรงจำเหรอ ตรงเนี้ยมีเลือดด้วยนะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์คนนี้คือดอกไม้ คนนี้คือเลือด ส่วนคนนี้มันขุดออกมาก่อน ผมเลยไม่รู้สัญลักษณ์ของเขาก็เป็นพั่ว แล้วก็เป็นรูเป็นหลุม โอเค ไม่มีทางไปต่อแล้ว น่าจะต้องเล่น map ต่อไป ผมดีเข้าใจได้ คือ map ป่าแห่งโชคชะตา มันเกิดขึ้น คือเขาสร้างก่อนที่จะอันนั้นอะ ก่อนที่จะมี map นั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ map อื่น ไหนดูนี่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย อันนี้หมอใช่ไหม เพื่อนเหรอ เพื่อนร่วมงานเขาเหรอ หรือเขาไม่ใช่สิ เขาต้องมีหนวดดิ ถังน้ำมัน ไอ้นี่เดินถือถังนะครับ โอเค กาเรลเหมือนกัน คนนี้มองคนถือถัง มองเลยนะ มองซ้ายมอง เอ๊ะ เดี๋ยว เขามองเลย มองผม โอเค ไหนดูซิ แล้วตำรวจจะมองผมไหม เขาเดินไปไหนอะผมอยากรู้ แล้วเขาจะเดินวนกลับมาอีกไหม แต่นี่คือเดินถือถังไปนะครับ ตอนกลางคืน เอ้ย ผมร่วง ทำไมพูดเขาว่าผมร่วงทีไรมันจะต้องขำตลอดเลย <laughs> มันจะต้องมีแบบมุกแบบ เอ้ย ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย F9 ไม่มีล็อกนะครับผม โอเค มีที่อื่นที่ผมไปได้อีกไหม แต่ผมรู้แค่ว่าเขาเดินไปทางนู้นแล้ว ก็คือ ผ่านไปแล้ว ตรงนี้คือที่ไหน เข้าได้ด้วยเหรอ อันนี้คือสถานพยาบาลนะครับ ไม่มี ผมมาตามหาคุณหมอดีกว่า อันนี้คือ Hospital Administrator อ๋อ เจ้าของโรงพยาบาลเหรอ หรือยังไง อันนี้ก็คือเกิดชิปล็อกได้ไหม เข้าไปไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีเสียง ตอนนี้กี่โมง เออ นั่นสิ ใช่ ผมต้องหานาฬิกา สิ่งสำคัญที่สุดของเกมนี้คือนาฬิกานะครับ มันจะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกี่โมงตอนไหน ตัวนี้มีคนคนหนึ่งนะครับ แก่แล้ว โอเค เราไปที่ไหนได้บ้างอีกเดี๋ยว เขาบอกว่า hit and run ที่นี่นะครับ เกิดขึ้นที่นี่ คือมี hit and run ก็คือชนแล้วหนีปะ หรือว่าก่อนหน้านี้วะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าในนี้มีอะไร ผมเดินเข้าไปผมเจอแบทแมนไหมเนี่ย ไม่เจอ บางทีเขาอาจจะแบบเป็นแบทแมนก็ได้นะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ เข้าได้แค่ที่เดียว ใช่ไหม ผมสำรวจครบ ยังไม่ครบเลย เดี๋ยวเช็คก่อน ไล่เช็คไปทั่วคุณผู้ชม เพราะว่าเกมแนวนี้มันต้องสำรวจ มันต้องแบบช่างสำรวจหน่อย นี่ก็เปิดไม่ได้ แต่คนเนี้ย เขาไม่มองผมเลยเหรอ อย่าบอกนะ เขามองคนตรงข้าม เขามองตัวเนี้ย ตรงนี้เข้าได้ เดี๋ยว ส่องมานานนะดิบ้านหลังเนี้ย ใช่บ้านของ ผมว่าใช่ เอ้ย เดี๋ยว ผู้หญิงเหรอ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะ ที่ผมเห็นในรูป ไม่ก็ผู้ชาย แต่น่าจะเป็นบ้านของพวกตัวเอก นี่ไง หลังนี้เลย เอ้ย Secondary entrance to the testing ground ทางเข้าอีกทางเพื่อไป testing ground คือพื้นที่ทดสอบ เอ๊ะ มีบาร์นี้ด้วยแฮะ อันนี้เข้ายังไงอะ ผมอาจจะต้องกดรหัสอะไรไหม เอ้ย มีหน้ากากอะ มันเป็นแก๊งหน้ากากอะ เออ ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น กดไล่กดเลย <laughs> ไม่ มันบอกว่ามีทางเข้า ด็อกเตอร์วูดเหรอ ด็อกเตอร์วูดใครอะเกี่ยวข้องอะไรกัน ไม่สามารถรับรู้ได้เลย แต่เห็นตำรวจนะครับ ตรงนู้นมีตำรวจ ตรงนี้ประตูเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ฝั่งนี้ล่ะ เอ๊ะ ประตูมีอะไร ตรงมีป้าย Authorize Access Only โอเค ต้องได้รับ เหรียญตาก่อนนะครับ จาก Oregon นะครับ ก็คือต้องได้รับเหรียญตาจากด่านนั้นก่อน มีตำรวจเหรอ ทำไมตำรวจมาอยู่ที่นี่ล่ะ เอ๊ะ หรือว่าตำรวจมีเอี่ยวกับที่นี่มาโดยตลอด เหรอ ไม่ที่ไหนอะ ผมลงได้ไหมเนี่ย มันคืออะไรอะ กดยังไง โอ้ เข้าไม่ได้ เขาขี้โม้ ก็คือมันเป็นห้อง อ้าว อะไรบอกเลยห้องเปล่าเหรอ ตรงนี้มีแสงไฟนะครับ ตรง เก็ตเลย จำทางเดินตรงนั้นได้ไหมครับ ที่เราไม่สามารถเข้ามาได้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย และที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห มีที่ล้างมือเลย อุปกรณ์ล้างมือ โต๊ะหักหัก ก็มีที่ขุดทิ้งไว้ อันนี้คือขุดอะไรไว้ นั่นใครวิญญาณเหรอ สีแดง อ้าว คุณหมอ ทำไมคุณหมอมาอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คืออะไรอะ VR เหรอ อย่าบอกนะว่าที่เรา คือหมออาจจะไม่มีตัวตนจริงๆ หรือว่าหมอตายไปแล้ว หรือว่ายังไงอะ หมอเขาเลยบอกว่าเขาดูไม่เหมือนตัวของตัวเองเลย เหมือนคุณหมอไม่เหมือนตัวของตัวเอง ก็เลยแบบให้ลูกเราอะจัดการเผาเขาซะ อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ตายตามไปด้วย แต่ว่า ลูกก็คือถือน้ำมันนะ ถือน้ำมันออกมา หรือว่าอันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นไหม คือถือน้ำมันออกมาหรือยังไง แล้วก็จัดการทั้งหมดเสร็จปุ๊บก็โดนรถชนแล้วก็ตายเหรอ ผมไม่เข้าใจ แต่รู้แค่ว่าคุณหมอที่อยู่ตรงนี้น่าจะเป็นตัวจริงนะครับ นั่งกอดเข่าอยู่ เอ้ย มีให้อ่านด้วย ฉันอยากเห็นลูกของฉัน ฉันอยากเห็น สุด โอเค ผมเข้าใจละ ติดอยู่ในนี้ครับ ติดอยู่ในสถานที่ทดลองนะครับ ความทรงจำ ส่วนร่างที่ทำงานที่ไปทำงานอะ คือตัวปลอม คือเขาดูไม่เหมือนตัวของตัวเอง เมียก็ตาย ลูกก็ตาย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยเกิดก่อนหรือเกิดหลัง คือเราสามารถเข้ามาในสถานที่ทดลองอะแต่ว่าเราไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้ ตอนที่บ้านอะยังไม่ไฟไหม้ แต่พอบ้านไฟไหม้ปุ๊บ เราเข้ามาไม่ได้ งั้นแสดงว่าเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดก่อน ก็คือแบบว่าโดนทดลองอยากกลับบ้านไปหาลูกหาเมียอะไรเงี้ย แล้วก็ติดอยู่ในความทรงจำอะไรเงี้ย ส่วนไอ้ตัวปลอมก็เดินทำงานปกติ แล้วทีนี้ก็แบบ ยังไงเดีย ก็คือ เมียเขาอะแฟนเขาให้ไปเผาบ้านเผาบ้านเสร็จปุ๊บก็ เออลูกนะ ลูกมาเผาบ้านเผาบ้านเสร็จปุ๊บก็ขุดตัวเองขึ้นมาหรือว่าตายก่อนแล้วก็ ขุดหลุมไว้ แต่ยังไม่ได้ฝังตัวเองหรือเปล่า ผมไม่รู้อะ ผมเห็นแค่เป็นหลุมเปล่า ผมก็เลยเดาว่าเขาอาจจะขึ้นมาจากหลุม หรืออาจจะกำลังจะฝังตัวเอง หรือฝังทุกคนไปแล้ว แล้วตัวเองมานั่งพักรอ หรือว่าตายคาเก้าอี้ยังไม่ได้ฝังตัวเองก็ไม่รู้ อันนี้คือผมเดามันหลายทฤษฎีมากแล้วไม่สามารถสรุปอะไรได้ เพราะว่า อันนี้ได้มีบทสรุปแบบชัดเจนขึ้นมา ผมก็เลยจะสรุปไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เอ๊ะ ตรงนี้กดได้ไหม อันนี้คือใคร อันนี้คืออะไร ด็อกเตอร์วูดแน่เลยผมว่าไหม ผมไม่รู้ว่ะ แต่ตรงเนี้ยมันไปไม่ได้คุณผู้ชม คือเขาอยากเห็นลูกเขาอยากเห็นเมียนะครับที่ผมเห็นมีแค่นี้ ส่วนตรงนี้ผมไขปริศนาไม่ได้จริงว่ะคุณ คือคนเล่นด่านเนี้ยมันก็มีน้อยผมเลยอยากจะชวนทุกคนมาแบบ ไขปริศนาเรื่องเนี้ย ให้หมดนะครับ F9 ก็ไม่มีอะไร ไม่มีล็อกซ่อนไว้ ไม่มีอะไรทั้งนั้น อันนี้น่าจะฉายความทรงจำของคนเนี้ยนะครับ ไม่ก็ฉายผลการทดลองที่นี่โปรเจคเตอร์กดไม่ได้ มันคือโปรเจคเตอร์ใช่ไหม เพราะว่า เป็นที่ทำการทดลอง ผมไม่รู้ว่ามันยังไงกันแน่วะให้ผู้ชมมาสรุปเพิ่มแล้วกัน ลองสรุปให้ผมฟังหน่อย ใครมีทฤษฎีแตกต่างก็ลองสรุปได้ หรือลองไปเล่นเองให้หมดก่อนก็ได้ เผื่อผมพลาดตรงไหนไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ก็ฝากปริศนาให้คุณผู้ชมแบบได้ไปท้าทายกัน ผมไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หรือจริงๆ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดตามที่เขาเรียงไว้ในหน้าโปรไฟล์เนี่ย ของลูซิตี้นะครับ ก็คือเกิด Oregon ไฟไหม้ ไฟไหม้เสร็จปุ๊บก็ โอเค คนนี้ก็คือหนีใช่ปะ คือลูซิตี้ก็คือหนีออกจากที่เกิดเหตุหนีออกจากที่เกิดเหตุปุ๊บก็ Forest of Destiny ก็คือ ก็หนีกลับมาตาย แต่ว่ายังไม่ได้ฝังตัวเองก็คือเสียไปก่อนใช่ไหม ไม่มีเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่นี่ แต่ว่าอันเนี้ยคือ hit and run hit and run ก็คือทำแล้วหนี หรือว่าจริง ๆ แล้วลูจิตี้ก็คือก่อเหตุการณ์แล้วหนีนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ abuse แต่ผมไม่รู้ว่า abuse ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมเดาว่าเขาน่าจะทำร้าย นะครับ แล้วลูกก็คือลูจิตี้ น่าจะเป็นอย่างนั้น